วันนี้มาชมมวยไทยนานาชาติในรุ่นน้ำหนัก 57 กิโลกรัม ระหว่างฝ่ายแดงที่เห็นอยู่นี้ก็คืออิเลียสทันบี อายุ 24 ปีสูง 169 เซนติเมตรมาจากประเทศโมร็อกโก ส่วนคู่ชกของเขาฝ่ายน้ำเงิน เซิงหยีหาง อายุ 17 ปีสูง 173 เซนติเมตรมาจากประเทศจีนนะครับ วันนี้โมร็อกโกกับจีนเจอกันนะครับ บ้านพี่เมืองน้องกันเลยนะครับ ทันบีนี่ชกมา 11 ครั้งชนะ 9 แพ้2ไม่มีเสมอ ส่วนเซิงหยีหางในชกมา 31 ครั้งชนะ 23 แพ้ 8ไม่มีเสมอเหมือนกันนะครับ มวยคู่นี้ก็ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ ต่างคนต่างผ่านรายการ ใหญ่มาด้วยกันนะครับ วันนี้ลงมาต่อยกันในเวทีเล็กเพื่อเรียกฟอร์มนะครับ มาดูยกที่หนึ่งกันเลยเตะ แลกเตะกันเลย ทันบีเข้าไปเซิงขยับทันบีทีไว้ เซิงนี่ได้หนุ่มกว่าสดกว่าประสบการณ์มวยมากกว่านะครับแลกเตะกันไปแลกเตะกันมาอยู่ ยังเป็นเซิงเดินบุกเข้าไปแลกเตะกันอยู่ เซิงยังลุกไล่เข้าไปทันบีก็วนออกมาแล้วรอหมัดสวนมาเหมือนกันโอ้รอสวนเป็นช่วงๆอยู่ครับทันบีเอา เซิงหมัดคืนอยู่ แลกเตะกัน เซิง ทันบีหมัดเข้าหน้าหมัดเข้าหน้าโอ้เซิงไม่มีอาการอะไรยังโอ้โดนหมัดเหมือนกันเซิงโดนหมัดเซิงหมัดขึ้นเหมือนกันกอดเข้ามาทันบีแทงเขาเอาดันเขาเชือกแทงเขาเหมือนกันกรรมการแยกมา แทงเขาไม่ก็ถนัดก็แยกมา เซิงยังทีบทันบีก็เตะไว้อยู่เหมือนกัน ทันบีหมัดสวนออกมาเอาหมัดแลกกันหมัดแลกกันหมัดบวกกันโอ้ต่างคนต่างโดนกอดไว้ แทงเขาอ๋อแลกเขากันอยู่กรรมการแยกมาก่อน แทง ระยะใกล้ชิดมันทำให้ไม่ถนัดก็แยกมา ทันบีเตะโอ้โดนเตะล่างล้มลงไปเลยนะครับเซิงเตะล่างทันบีเตะบน เอาแลกเตะกันอีก เซิงยังเจาะเตะพร้อมหน่อยเอาทันบีมาข้างหน้าเซิงมาข้างหน้าโอ้หมัดมาเป็นชุดเป็นชุดหมัดบวกกันเอาใครจะแม่นกว่ากันใครจะแม่นกว่ากัน เซิงเดินบุกเข้ามาครับโดนหมัดก็ไม่มีอาการแล้วทันบีก็หมัดสวนอยู่ทันบีหมัดข้างหน้าเซิงล็อกไว้กอดไว้เอาแทงเขาแลกเขากันอยู่ออกกรรมการแยกมายังเป็นฝ่ายเซิงเดินบุกคุมเจมเข้าไปนะครับ เตะพับใน ทันบีที่ไว้ เซิงมาข้างหน้าทันบีก็มาข้างหน้าเหมือนกันเอาหมัดแลกกันหมัดบวกกันโอ้ทันบีโดนหมัดมีอาการเซนนิดนิดนิดนะล็อกคอไว้กอดคอไว้เอาไม่แทงเขากรรมการแยกมา ดูกันไหม เซิงมาข้างหน้าโอ้ทันบีก็มาข้างหน้าเหมือนกัน หมัดแลกกันกอดคอมาล็อกคอมาเอา หาจังหวะแทงเขาอยู่กรรมการแยกมา หรือกันไหมเซิงเตะเข้าไป เตะโอ้หมายกันคอเหมือนกันเตะโอ้เตะสูงเลย ยังเป็นเซิงพยายามบุกนะเอาท่านมีเตะเราโดนหมัดสวนอยู่เอาท่านมีมาข้างหน้า เซิงนี่โดนหมัดยังไม่มีอาการอะไรบุกอย่างเดียวเอาหมัดแลกกันเอากอดไว้กอดล็อกไว้เอากรรมการก็แยกมา เซิงยังชวนทะเลาะเอาเซิงมาข้างหน้าก็ต้องมาแทงเขาด้านหลังออกกรรมการแยกออกมานะครับ กรรมการว่าอย่าหันหลังให้นะครับเตือนอย่าหันหลัง เอาท่านโอ้โดนแต่เสียหลักไป ฟันศอกกอดคอล็อกกันอยู่ฮะขวางหน้าไว้เอากรรมการแยกมา หมดยกนะครับหมดยกโอ้เข้ามุมพอดีเลยครับทันบี ว่ากันตอนยกที่สองลุยต่อยกที่สองเอาเตะ แหลกเตะกันอยู่ เสืองยังเป็นฝ่ายยกเลยเสืองเตะพับนอก เตะพับนอกอีกครั้งหนึ่ง ทีบเอาท่านพิมัดขึ้นกัน กอดคอกันอยู่แทงเขาแลกเขากันไปกันมากรรมการแยกมาก่อน เริ่มมองทีมงานแล้วทันบีโดนลุกบุกก็เตะเวิร์ดเชิงเตะเวิร์ดอยู่ ทันบีมัดเข้าตัวเข้าหน้าเอากอดมาขวางหน้าไว้หาจังหวะฟันศอก เอาฟันศอกแต่ยังฟันไม่ถนัดเอากรรมการแยกมา เชิงเดินเข้ามาเชิงทุกแรงมาเอาท่านมีหมัดคว่ำไปโดนเข่าเลยกอดเขาเอาโดนศอกอีกครั้งหนึ่ง กรรมการแยกออกมา เอาแลกเตะกัน ยังเป็นเซิงเป็นฝ่ายพยายามจะบุกเข้าไปใช้มันเอาเตะ ท่านมีก็เตะขึ้นเอามัดแลกกันมัดบวกกัน ซึ่งเอาท่านนี้มาข้างหน้าซึ่งขวางหน้าไว้เอาพยายามจะหาจังหวะฟันศอกแทงเข่ากันเยอะกรรมการแยกมา แทงเข่าก็ได้ไม่ชัดเจนเท่าไหร่ท่านมีโดดเข้ามาโดนหมัดสวนเลยเอากอดคอมากดคอลงไว้กรรมการแยกมา ท่านบีเหมือนมีอาการป้อแป้บ้างแล้วท่านเซิงเตะเวือดไป ท่านบีทีบ เตะพับนอกมาข้างหน้า กรรมการเบรกเอาลุยกันไหม ศอก แหลกจะกดคอลงมากดคอมา กดคอมาจะแทงเขาไม่ได้กรรมการก็แยกมา เสิงยังบุกอย่างเดิมนะเสิงยังขยับเข้าไปท่านพี่ เตะเสิงเตะพับนะเอาท่านพี่ก็หมัดสวนอยู่ เสิงยังไล่เข้าไปท่านพี่ทีบหน้าเลยเอาโดนหมัดโอ้โดนหมัดแล้วมีการเอาโอ้โดนหมัดแล้วมีการกรรมการนับเลยนะครับท่านบี เอายุติการชกไปเลยนะครับโอ้กรรมการเห็นท่าพอดีก็ยุติการชกไปนะครับ จังหวะที่จะยอมแพ้ก็ยอมแพ้ง่ายๆเลยนะครับ อิเลียสทันบีจากโมร็อกโก โดนบุกหนักนะครับ ทีมงานก็มาดีใจด้วยนะครับ เซิงหยีฮัง ดูอีกครั้งว่าโดนไงนะโอ้โดนศอกนะครับ โดดเขาลอยมาโดนศอกนี่โดนศอกสวนเลย โอ้โดนศอกดอกนี้ แต่ถีบหน้าก่อนนะครับ โอ้โดนศอกแล้วมีอาการนะครับเห็นกรรมการเห็นท่าไม่ดีนับแล้วก็ยุติการชกไป โอ้โดนศอกแตกไปเลยนะครับ ถีบหน้าเขาก่อนแล้วโดนหมัดโดนศอกคืนเอามีอาการแล้วนะมีอาการกรรมการก็นับก็ยุติการชกไปนะครับ ก็มาชูมาให้เป็นนั้นว่าเซิงยีห่างชนะน็อกไปในยกที่2นะครับ ก็ยินดีกับเซิงยีห่างเป็นกำลังใจอิเลียสทันบีนะครับ